สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวพันธุ์อีกแล้วครับผม กับเมนูแซ่บๆ อยู่บ้านคุณพ่อประธานครับผม มื้อนี้พอดีคุณพ่อเพิ่นขอนลำมันสิปลูกมันนะครับ เป็นทีมงานเอามันแล้วครับผม มาที่นี่ <laughs> นี่ครับ ได้ลำมันมากำลังขอนสิปลูกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละครับ แต่ว่าก่อนสิขอนสิเฮ็ด เราก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกินก่อนครับผม ผมก็ได้ปลาไหลมาครับผม ปลาไหลตัวใหญ่ๆ มาให้คุณพ่อเพิ่นต้มเป็ดต้มส้มแล้วครับ นี่ครับ กำลัง โอ้ ใส่ใบม่วง ใบส้มม่วงพร้อมครับผม ปลาไหล นี่เลยครับ แก่ๆ ครับผม แก่ๆ ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับผม มาก สามตัวครับผม ในการอยู่ ครับ ใครสนใจหมู ฟาร์มหมูพร้อมเด้อครับอยู่นี่ โอ้ ก็ได้คอกเลี้ยงหมูดีแท้วะ พอดีเพิ่นได้ดุดได้อาบเลยตัวนี้ นี่ครับ เรื่องของหมูครับผม นะครับ ราคาบ่แพงครับผม ทักติดต่อสอบถาม สนใจ <laughs> ถามได้เลยครับผม น้ำใส่อีกบ่นี่ เดี๋ยวผมเอาน้ำใส่ครับ ไฟใส่มา ครับ โอ้ นี่ครับ ปลาไหลตัว โอ้ ทั้งหมดสามตัวครับผม
ไฟเข้าให้มันเดือดๆ
หลอกกูเลยปะ ยอดเลยครับผม น้ำเดือดแล้วครับผม
ชูรสมาปรุงแล้วแต่ว่า
คุณนะ เปื่อยๆไปเลยครับผม
ชูรสรสดีใส่
ส้ม ใส่ใบส้มม่วงกับขามหน่วยขามพร้อมครับผม
เอารสดี
โอ้ สุดยอดเลยครับ คุณนะ แบบเปื่อยๆเลยครับ เปื่อยๆ แต่ไม่เอาไม่ไหม้นะครับ เอาเปื่อยๆ ครับ คุณพ่อเพิ่นเอาผักอีตู่มาใส่จักหน่อยครับผม ผักอีตู่ ผักอีตู่ไทยครับผม เพิ่มความนัวจักหน่อย โอ้ นี่ครับ
น้องมันรวมแล้วหนึ่ง
เอารวมจังรวมดอก ท้ายแล้วกัน มันบ่เบิดดอก
น้องขอเงินหน่อยเด้อ ซื้อยาเส้น ทำไมพอมาให้
โอ้ เปื่อยครับ
ของแท้เลย นี่ต้มเอียนน้ำครับ นี่ซั่วเลย
ป๊าด นี่ครับ เปื่อยครับ
เดี๋ยวเก็บอันนี้ออกกัน ของแท้เฮ็ดจังซี่ครับ มันจึงมาตรฐาน
แม่นดีๆครับ สูตรดั้งเดิม หอมห่วย
จางเข้มพอดีแล้ว
ครับ ซั่ว ผงข้าวคั่วใส่ลงไปครับผม
นี่แต่บ่มีหอม บ่มีหอม สดๆ
เอาโลด ในการแล้ว
ต้มนี่หอมแล้ว มา
ได้ กินข้าวครับผม มาที่นี่
มา
ครับ มาเด้อครับ เด้อ พี่น้องบ้านเฮามากินข้าวนำกันครับ นี่ครับ ต้มเป็ดปลาไหลสูตรคุณพ่อครับมื้อนี้ ลองดั้งเดิมแน่นอน มันจะแซ่บอยู่แล้ว แต่สูตรจังซี่ครับผม เปื่อยๆ
เออ เออ เด้อ
มา เข้ามา
ซีมก่อนครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ปลายเผาอีกแล้วครับผม
นี่ แต่ว่า ระวัง
สองอย่างครับ
นี่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บ ซี้นมันไหม
ครับ
เยี่ยม การ
น้ำตาลฮ้อน
เออ ส่วนฮ้อนเย็นก่อน
เดี๋ยวส่วนน้ำฮ้อนลงไปนะครับ ฮ้อนบ่รู้ครับ ฮ้อนดี
เพราะว่ามันเย็นก่อน
เป่าได้เลยล่ะ
ครับผม 34 กับ พ.ศ. เกิดมันตรงกันนะแบบ
หิว อุ้ย เบียร์ยังไปอีก
มามา
ครับผม
มามา
ได้แล้ว กินข้าวนำกันที่นี่
ข้าวนำกัน
แซ่บดิ
น่าเบื่อไปเลย
ไม่ซิมบ้างเหรอ
หัวค่ะ เข้าออกอีก
เขาไปกินเนี่ย
บอกว่า
เลยอยากจะกิน หัวมันกัน
หอมค่ะ
ปลาตีเฮ้ย สิบ่ลุกหรอกมั้ง ชวนมันมากินอยู่
คือการแท้ ต้มเอี้ยนเบิดสุดยอด
เลี้ยงเชื่อว่าไปเวียงจันทน์นะครับ
โลละ200นะ
ก็ ต้อง250ซุมื้อแต่ว่าเขาหา
250
อืม
อืม ให้กู
ไอ้ตัว
ของผมฟรีเลย
ให้กูสวยลายอ่ะ
มันขึ้นมาแต่พุ่น เลื่อน
โอ้กินเลยบ่
ไปทางออกเลยนั่งเดียวกินฟรีตลอดไป
โอ้ย
ดาวพุ่มกินเที่ยนึง
มันออกมั่วแล้วสิกินเฮ็ดอีหยัง
มันเป็นผัก เนาะมันเป็นผักเนาะ สมุนไพร
โอ้คุณพ่อกินได้เลยครับ กินงากินใบ <laughs> กินยาแล้ว
ยาแก้ปวดขา
คือกันแล้วก็ผักอีตู
เนาะว่าพุ่มกินเที่ยนึงถ้าต้มซั่วกบหมื่น มันก็เด็ดกินเด็ดกินตัว
อืม
ได้กลางมุ้งอยู่แต่แค่เลยเนาะ <laughs> เนี่ยบ่ได้เมา
เมา
นอนเหรอ
เนี่ยเบียร์บ่มีนะ
ไว้ ได้กลางมุ้งเพิ่นอยู่แต่แก้ม
อืม
เงินหอย เสียบเสียบเสียบอยู่หั่นเนาะ <laughs> วินเนี่ยว่าวินเนี่ยว่ากินแล้วแล้ว
มันก็แซ่บอีหลีเด้
กินไปกินมาวินเลยสิ
ไอ้เนาะ ไอ้เนาะ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
อืม
แต่ไปใช้แม่เลย
นั่น
เพราะว่าลุงเดี๋ยวอีแม่กำลังหาเงิน200ใส่ค่าน้ำมัน
แต่มันแล้วจึง เอาเครื่องแบบว่าเล็กบ่ คนไม่บันไดใส่บุเดี๋ยวเนี่ยอัน เอาขึ้นมาให้
เล็กมันไทยหมดฮะตามว่า บ่ไหว เดี๋ยวเบิ่ง
หาเนาะเอา
โอ้มันทันได้ว่างดอก
ใส่มันแล้ว
เนี่ยว่าง
ใส่มันบ่
อืมมันตัวใหญ่เหรอ
ในที่สุด
เนาะ
อืม
เขาไปใส่ใส่
เบิดเลยมุมเลย
มันจะมุมไหม
งมเลย
หมดเลยมันบ่มีหยังหรอก
ฮะ ขี้กระเดือนม้อนเดี๋ยวอะไร
เฮ้ย
โอ้
หามา
บ่เพิ่นว่ามันค้างไว้หลายมื้อแล้ว
มา
ค้างบ้านบ่
อืม
นั่งแทก
ดีแตก
นั่งแทกกับขี้กระเดียนจ้อยหันตัวจี
มันใส่หัวหอยครับ
เบิ่งไปเบิ่งมา
เอาบ่
อื
ตอนสุกมันจะเป็นสีเหลืองเนาะเบิ่ง
ม
เป็นสีน้ำตาลไปงั้นใช่ว่า
ครับ
บอกว่าแม่น ไปใส่น้อง อยู่แล้วปลาก็คักอีหลี ปลาดุกตัวใหญ่พร้อม เอื้อมปลาเข็ง
น้องไหน
หลังเฮียนเลิศนะ
โอ้ โอ้ย
หนองสารหกหก
บ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
ใส่
มันเป็นคำได้อยู่หั่น
ใส่ปลาดุกนะตัวหนึ่งตัวใหญ่แล้วเหลืองเติมเนาะ
โอ้
ใส่ปลาไหลตัวหนึ่ง
โอ้
ครับ ปลาเข็งใหญ่สองตัว
อ๋อ ไปกินเป็ดบ่ได้
ไหนครับ เอาเงี้ยกุ้งลองมึง
บ่มีฮอดหม่องที่เอาเบ็ดลง
บ่
มีโลรอห่มใหม่ มันเป็นบ่อนว่างอยู่
บ่ได้ตากเสียเนาะ
ปลา
แซ่บอยู่บ่เบียร์
แซ่บอยู่
โอ้ จักแนวแซ่บอยู่มึงสิ เอาอยู่บ่พ่นมัน นี่เบียร์
ยอดเลยครับ กินคือคุณพ่อแซ่บอีหลี ใส่เนาะ
อีกเหรียญไงครับ
น้องก็ยากค่ะ
เอา
อย่าสร้างจน
เขาตากแห้งเลย ทางนครพนมหมู่ปะ เขาไปเอายามตี 3 ตี 4 เขาจะไปยุ้มเอา ยุ้มเอาขึ้นมาไหม
ยามนี่ก็สิ สิแม่นละยามนี่
ยามมันขึ้นมา
ยามนี่ฝนสิเบิด ไม่ออก
เอาหอดเขาก็ตีตะปูใส่หัวก็ตีด เอาขี้ดินออก ตากแห้งมาที่
แล้วมีดแล้วแล้ว
ลากเขาสิตอกตะปูก่อนเนี่ย ตอก
ใส่หัวมันไว้บ่
ตีดออกมาขึ้นนะครับ โอ้ ได้การ ได้การ เมนูเด็ด สูตรดั้งเดิมครับผม งอมาใส่ระบาดที่
โอ้ เพิ่นฮู้จักหม่องออก
กินน้ำปะ
หากินน้ำ
เพิ่นฮู้จักหม่องออก มันกินน้ำบ่ มันสิออกไปข้างนอก
เด็ดแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงครับ บัดที่นี่ โอ้ แซ่บแซ่บ
กินบ่ให้ร้อนเขาอีกเสีย
แซ่บ เป็นหยังแซ่บ
แซ่บเลยล่ะ
แซ่บครับ
เนาะ ข้าเจ้าตัว
คักๆ แล้วครับ เมนูนี่สุดยอดเลยครับ ต้มเปื่อยๆ
เออ ว่าก้อนหนองไปจนดับ
สวัสดีครับ นี่นะครับ แซ่บๆ
ไปรถมากเลยห้า